ยาลดไขมันกินไปนานๆทำลายตับไหมอ๋อนี่เป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยนะฮะ สัจธรรมก็คือว่าหนึ่ง ยาลดไขมันทำให้เกิดตับอักเสบได้อันนี้แน่นอนมีหลักฐานชัดเจนนะฮะ สัจธรรมข้อสองก็คือเมื่อใครก็ตามที่เกิดตับอักเสบซ้ำๆซากๆก็จะกลายเป็นตับแข็งได้นี่มันเป็นกลไกการสนองตอบของร่างกายต่อโรคนะฮะ อันนี้ก็แน่นอน สัจธรรมข้อสามก็คือใครก็ตามที่เป็นตับแข็ง ก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งตับได้เพราะว่ามันเป็น ของที่ต่อยอดกันมานะฮะ เพราะฉะนั้น เราเอาข้อมูลข้อมูลมันมีสามท่อนนะ แต่หลักฐานปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครทำวิจัย ว่าคนกินยาลดไขมันเนี่ยอุบัติการเป็นมะเร็งตับมันเป็นยังไงบ้างนะฮะแต่โดยทฤษฎีมันก็เป็นอย่างนี้คือยาลดไขมันทำให้ตับอักเสบได้ ตับอักเสบทำให้ ตับแข็งได้ตับแข็งทำให้เป็นมะเร็งตับได้นะฮะเพราะฉะนั้นการกินยาลดไขมันอันไหนพูดแล้วผมพูดตรงนี้เลย หนึ่งมาตรการแรกที่จะลดไขมันไม่ใช่ยานะนี่เป็นหลักวิชาแพทย์เลยนะ <laughs> สำคัญมาก มาตรการแรกที่จะลดไขมันในเลือด คือ การเปลี่ยนอาหารนะ ลดไขมันลดแคลอรี่ในอาหารลงนี่เป็นมาตรการแรกต้องทำตรงนั้นก่อนนะฮะ แล้วอาหารที่ลดไขมันได้ดีที่สุดก็คืออาหารที่มีเนื้อสัตว์น้อยที่สุดนะกลุ่มที่มีไขมันในเลือดต่ำสุดก็คือกลุ่มที่กินอาหารวีแกนคือไม่กินเนื้อสัตว์เลยพวกนั้นไขมันในเลือดจะต่ำสุดนะฮะ อันนั้นเป็น เป็น ประเด็นที่หนึ่งนะฮะ อ่าประเด็นที่สองการใช้ยาลดไขมันในคนไทยเนี่ยเราไม่ต้องใช้ขนาดตามฝรั่งนะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยมันโชคดีนะฮะเป็นคนที่ตอบสนองต่อยาลดไขมันดีมาก อ่า มีคนไข้คนหนึ่ง ผมไม่ได้เป็นคนให้ยาเองนะหมอท่านอื่นเป็นคนให้ยามา ใช้ยาลดไขมันเนี่ย อ่าขนาดเสี้ยวหนึ่งก็คือห้ามิลลิกรัมนะฮะลิปิเตอร์ห้ามิลลิกรัม เสี้ยวหนึ่งของเม็ด สัปดาห์ละหนึ่งครั้งคุณคิดดูสิมันน้อยขนาดไหนนะยาลิปิเตอร์ออกแบบมาให้กินวันละยี่สิบมิลลิกรัมนะวันละนะแต่นี่ใช้แค่ ห้ามิลลิกรัมสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ลดไขมันได้แล้วเพราะฉะนั้นการใช้ยาลดไขมันให้คุณพยายามถ้าไขมันในเลือดมันเข้าที่ดีแล้วนะถ้าคุณดูแลอาหารดีแล้วคุณก็ค่อยลดยาลงลดยาลงลดยาใจเย็นลดไปเรื่อยๆมันจะลดได้เรื่อยๆลดไปได้ต่ำถึงขนาดหนึ่งเสี้ยวต่อสัปดาห์ยังได้เลยน้อยมากนะคือยาลดไขมันเนี่ย ผลข้างเคียงของมันจะแปรผันตามขนาดยิ่งขนาดมากยิ่งมีผลข้างเคียงมากยิ่งถ้าควบยาลดไขมันสองอย่างอื้อหือโอกาสที่จะเกิดเรื่องยิ่งมาก เรื่องที่เรากลัวมากที่สุดของยาลดไขมันเราไม่ไม่ได้มากลัวเรื่องตับนะเรื่องตับนี่จิ๊บจ้อยเพราะว่าเราดูผลเลือดเรารู้ ที่เรากลัวก็คือกล้ามเนื้อสลายตัวเฉียบพลันซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบฉุกเฉินบางทีเอาไม่ทันก็เสียชีวิตได้นะฮะ ตรงนั้นมากกว่าที่เรากลัวเพราะฉะนั้นการควบยาลดไขมันเนี่ยถ้าไม่จำเป็น อ่าก็ควรจะหลีกเลี่ยงควรจะหันมาใช้มาตรการอาหารควบคู่ไปด้วยนะฮะ อ่า คอเลสเตอรอลเกี่ยวกับเรื่องสมองไหมคะ เกี่ยวอย่างไร เออ <laughs> คือคอเลสเตอรอลเป็นส่วนประกอบของเซลล์ที่สำคัญในร่างกายทุกเซลล์นะฮะ อันนี้หมายถึงว่าหน้าที่ของมันนะ โดยเฉพาะเซลล์สมอง เออ มีส่วนประกอบของคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูง แต่มันคนละเรื่องกับการที่มีไขมันเลวในเลือดสูงนะ นั่นก็เป็นคอเลสเตอรอลเหมือนกัน ไอเนี่ยเป็นตัวก่อโรค ถามว่าการมีไขมันเลวในเลือดสูง เกี่ยวกับการทำงานของสมองยังไง มีงานวิจัยที่ฟินแลนด์นะ เพิ่งออกมาไม่นาน ชื่องานวิจัย Finger นะ The Finger Study นะฮะ ก็ศึกษาการกินอาหาร แบ่งแบ่งคนเป็นสองกลุ่ม คนแก่สมองเสื่อม พูดง่ายแล้วกัน เอามาสอบ เอาคนแก่พันกว่าคนมาสอบ การวินิจฉัยสมองเสื่อมเขาต้องให้ทำข้อสอบนะฮะ เอามาสอบ พวกที่ได้คะแนนว่าเข้าเกณฑ์เป็นสมองเสื่อมแน่นอนแล้ว เอามาพันกว่าคน พันสองร้อยกว่าคนนะ จับฉลากแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งให้กินอาหารพืชเป็นหลักที่มีไขมันต่ำ อีกกลุ่มนึงให้กินอาหารธรรมดามีเนื้อสัตว์อยู่ด้วยนะฮะ ไอ้พวกกินอาหารพืชเป็นหลักไขมันต่ำเนี่ย ไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดก็จะลดลง ลดลงต่ำกว่าอีกกลุ่มหนึ่งชัดเจนนะฮะ แล้วตามพวกนี้ไปสองปี แล้วเอามาทำข้อสอบสมองเสื่อมใหม่ <laughs> พบว่าพวกที่กินอาหารพืชเป็นหลักและไขมันในเลือดต่ำลงเนี่ยทำข้อสอบได้ดีขึ้น หายจากสมองเสื่อมพูดง่ายแล้วกัน ส่วนไอ้พวกที่กินอาหารธรรมดาที่มีเนื้อสัตว์จะทำข้อสอบได้แย่ลง คืออาการสมองเสื่อมยิ่งหนักยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในแง่ของเมื่อกี้ผมตอบไปสองแง่นะ ในแง่ของการเป็นส่วนประกอบของเซลล์คอเลสเตอรอลเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเซลล์สมอง อันนั้นเป็นหน้าที่ของเขาในร่างกาย แต่ในแง่ของการมีไขมันเลวในเลือดสูง ซึ่งก็เป็นคอเลสเตอรอลที่เรียกว่า แอล ดี แอล สูงเนี่ยทำให้เกิดสมองเสื่อมมากขึ้น เอางั้นแล้วกัน ไม่ดี เออ